ตั้งไฟไว้ที่ สองร้อยยี่สิบ องศานะคะ สวัสดีค่ะ Dalik Channel วันนี้พาเพื่อนๆมาดูไก่อบน้ำผึ้งนะคะ ก็มีหมักมีกระเทียม มี ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ซอสหอย แล้วก็ ใส่น้ำตาลลงไป ใส่ พริกไทยนะคะ แล้วก็ เอาหมักไว้ หมักไว้หนึ่งวัน ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่เตรียมจะอบนะคะ ก็คือจะมีฟักทอง มีมัน มันฝรั่ง แล้วก็ฟักทองนะคะ ก็ฟักทองกับมันฝรั่งเราเอาไปต้มก่อนนะคะ เพื่อแต่ต้มไม่ให้สุกเท่าไหร่ แล้วก็เราก็เอามาอบพร้อมกับไก่ นะคะ ก็มาดูกันนะคะ ว่าไก่ กับฟักทองเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ สวยงาม ค่ะ อบไก่ก็เสร็จแล้วนะคะ อบไก่ ก็มี ส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เหมือนเราผสมทำไก่ย่างนะคะ มีพริกไทย มีกระเทียม เอามี ซอสนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ผสมผสมเสร็จแล้วเราก็ หมัก แต่ว่าอันนี้จะพิเศษหน่อย ก็คือจะตำตะไคร้ลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้ดับกลิ่น ให้มีกลิ่นหอม เอาตะไคร้กับพริกไทยกระเทียมมาตำตำตำนะคะ เสร็จแล้วก็ทาตรงข้างใน ทาข้างในข้างนอกทา แล้วก็หมักทิ้งไว้ หนึ่งคืนนะคะ เพื่อที่ ให้ซอสเข้าไปในตัวไก่นะคะ แล้วเวลาอบ เวลาอบก็ ก็เพื่อนๆก็เอาฟักทอง มีฟักทอง แล้วก็มี มันฝรั่งนะคะ เราเราก็เอาไปต้มก่อนก็ได้ เพื่อที่จะสะดวกในการอบนะคะ จะได้ไวๆ เสร็จแล้วก็ตั้งไฟสักสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสิบขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะให้มันมีความร้อน แล้วก็ แห้งดีนะคะ ค่ะ